ไอ้นี่เขาเรียกว่าหอยเด็กอนุบาลนะคะหอยนางรมอนุบาล หอยนางรมอนุบาล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะช่องสัญญา Channel นะคะคือคลิปนี้ทุกคนคือแบบ ซันอะออกไปตลาดเว้ยคือซันอะออกกลับมาจากธุระใช่ไหมแล้วก็ซันอะ <coughs> หน้าปากซอยอะ มันเขียนว่า เอ๊ะ มันมีอะไรมาแนะนำนะคะทุกคน ทราน หอยนางรมนะคะนี่ ซันซื้อมา3กระปุก3กระปุกนะคะทุกคน3กระปุก แต่พี่ของซันกินไปแล้วนะคะ1กระปุก นี่เป็นหอยนางรมนะคะ เดี๋ยววันนี้ซันจะมาลองกินหอยนางรมนะคะทุกคน เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยน้ำจุ่มน้ำชุ่มอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเทียมเจียวนะคะบ้านซันเรียกเทียมเจียว ก็นี่อะไรไม่รู้ นะคะแล้วก็เขามี ชะอมนะคะ <laughs> ชะอมค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาลองกินกันเลยนะคะ นี่ขอตั้งนี้นะคะทุกคน ไม่ ขอแกะเลยนะคะเดี๋ยวสั้นขอแกะเลยนะ นี่นะคะ กลิ่น คือแบบทุกคนซันเพิ่งรู้เว้ย ว่า หอยนางรมเนี่ยบ้านซันเรียกหอยตี้เต็ม
บ้านซันเรียกหอยติ๊ด
นี่คือซันเพิ่งรู้จริงๆทุกคน ว่าบ้านซันเขาเรียกหอยตี้เต็มนะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ หอยตี้เต็บเบือซันไปแควกเอาก็ได้เบือที่แถวบ้านนั้น นี่นะคือ นี่นะคะเราจะเอาหอยนางรมใส่ช้อนนะคะทุกคนตัวเล็กมากเลยไอ้นี่เขาไม่เรียกว่าหอยนางรมนะคะเขาเรียกว่าหอยตี้ตีบ บ้านรันเรียก นี่รูปร่างลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะคะแต่มันใหญ่กว่าแถวบ้านซันนิดนึงนะคะ อยากกินของ หอยนางรมซูราอ่ะ ไอ้นี่ เขาเรียกว่า หอยเด็กอนุบาลนะคะหอยนางรมอนุบาล
หอยเด็กอนุบาลนะคะหอยนางรมอนุบาล
คือมันยังไม่ตื่น เราก็จะ ใส่น้ำจิ้มนะคะ เราก็จะชุ่มไปแบบนั้นเลยนะนี่ แล้วก็เราจะใส่ ไอเทียมไอกระเทียมเจียวนะคะ ลาเล่น ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกระเทียมเจียวนะ เพราะมันจะทำให้ คำที่หนึ่ง มา ฉันอยากกินแบบนู้นอ่ะทุกคน อยากกินแบบที่แบบเขากินแบบหอยแล้วก็เอาหอยแบบเข้าปาก แบบนั้น อันนี้ขอโมเมนต์แบบนั้นได้ไหม อร่อยทุกคน อร่อยมากเลยนะ นี่นะคะ หวานมาก นี่ถ้าใส่มะนาวเล็กน้อยนะทุกคนโหโคตรอร่อย จะไม่หมดแล้วอ่ะ ขออีกตัวนึงนะคะ กินเยอะไม่ได้ คลิปนี้เอาไง น้ำตาไหลอีกแล้ว ก็ฝากเชียร์ให้ถึง 1,000 เร็วๆนะคะ ก็คลิปหน้าจะได้มาเปิดห้องกันนะ ว่าห้องซันอะรกแค่ไหนทุกคน เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย